คนที่เกิดวันที่ 4 เป็นคนที่มีความจริงใจและมั่นคงสูงมาก คนที่เกิดวันที่ 4 นอกจากมีความจริงใจต่อเพื่อนแล้ว คนที่เกิดวันนี้ยังต้องการความจริงใจจากเพื่อนเป็นการตอบสนองด้วย คุณสมบัติประการต่อมาคือ การเป็นคนรักการทำงาน เอาการเอางาน มีความรับผิดชอบเป็นเลิศ และที่สำคัญ คือเป็นคนที่มุ่งมั่นในการสร้างฐานะและสร้างชีวิตให้มั่นคง คนที่เกิดวันที่ 4 เชื่อว่าการสร้างหลักสร้างฐานให้กับชีวิตตัวเองนั้น เป็นเรื่องที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของชีวิต ดังนั้นคนที่เกิดวันนี้ จึงเป็นคนที่ทำงานหนักเพื่อตอบสนองความหวังและความฝันของตัวเอง คุณสมบัติดังกล่าวจึงทำให้คนที่เกิดวันที่ 4 มีจุดอ่อนตามมาด้วย กล่าวคือความจริงใจที่มีต่อเพื่อนและความต้องการที่จะให้เพื่อนจริงใจด้วยนั้น บางทีอาจจะรุนแรงจนไปถึงจุดที่เรียกร้องความสนใจจากเพื่อนหรือหึงหวงเลยก็มี และในขณะที่คนที่เกิดวันที่ 4 เป็นคนที่เอาการเอางาน ทำให้บางครั้งก็ถูกมองไปว่าเป็นเผด็จการ หรือเข้มงวดกับเพื่อนกับฝูงได้อย่างง่ายๆ แต่ลักษณะที่แสดงถึงความหึงหวงก็ดี ความเข้มงวดบางอย่างก็ดี เป็นลักษณะที่บ่งบอกถึงความจริงใจของคนที่เกิดวันนี้ ในการคบหากันมากกว่าที่จะเป็นจุดอ่อน คุณสมบัติอีกประการหนึ่งของคนที่เกิดวันที่ 4 ก็คือความเป็นคนค่อนข้างระวังตัว และมีความคิดที่รอบคอบ แต่คุณสมบัติประการนี้ก็ไม่ได้เป็นผลร้ายกับเพื่อนฝูงที่สุจริตใจ แต่เป็นการสร้างกลไกระวังตัวเองของคนที่เกิดวันที่ 4 เท่านั้น เพราะคนที่เกิดวันนี้จะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับคนที่ตนเองเห็นว่ามีความจริงใจต่อกันอย่างแท้จริง คนเกิดวันที่ 4 ถ้าคิดจะช่วยใครแล้วก็ช่วยจนหมดเนื้อหมดตัวและสุดชีวิต อย่างไรก็ตาม ท่านจะต้องระวังตัวบ้าง ถ้าคิดจะคบกับคนที่เกิดวันที่ 4 โดยพยายามหลีกเลี่ยงที่จะทำให้คนที่เกิดวันนี้ โกรธหรือเกลียดท่านเป็นอันขาด เพราะคนที่เกิดวันที่ 4 นี้จะร้ายกาจกับคนที่ร้ายกาจด้วยอย่างที่ใครๆก็คาดไม่ถึง และสิ่งที่คนที่เกิดวันที่ 4 เกลียดมากก็คือ การที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นถูกหลอก หรือการที่เพื่อนฝูงปันใจไปให้คู่แข่ง ถ้าท่านมีความทุกข์หนัก อย่าลืมไปหาคนที่เกิดวันที่ 4 เขาหรือเธอจะช่วยเหลือและปลอบประโลมใจท่าน ถ้าท่านอยากได้คนรักหรือคู่ครองที่เอาการเอางาน และมีความจริงใจต่อมิตรภาพ รักเพื่อนฝูงก็ควรไปหาคนที่เกิดวันที่ 4 ทั้งนี้ท่านต้องทำใจให้มั่นคงว่าท่านจะรักเพื่อนที่เกิดวันที่ 4 คนนี้อย่างจริงใจ แล้วท่านก็จะได้คู่ชีวิตที่มีแต่ความจริงใจและมั่นคงเคียงคู่ท่านไปตลอดชีวิต